เจ็ดสิบสี่ สาขาวิชาที่เข้าอยู่ในเข้าอยู่ใน สิบเอ็ด สาย สิบเอ็ด อุตสาหกรรมของ อี อี ซี นะครับ ต่อเลยครับ นะครับ นี่ก็มีการวิเคราะห์พื้นที่นะครับ ทั้งในเรื่องของผังเมือง ในเรื่องความเป็น Smart City แล้วพื้นที่เรากับกับความเชื่อมโยงของจังหวัดแล้วก็ชุมชนนะครับ ต่อเลยครับ ในแนวคิดเนี่ยครับก็เราก็เราก็จะเป็นแนวคิดที่เป็น Green Campus Water Campus แล้วก็เป็น Smart Campus นะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นภาพที่เราวาง goal เอาไว้ว่าเราจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ อี อี ซี เนี่ยนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นว่า Sustainability ผ่าน Green Campus นะครับผ่าน Smart ด้วยระบบ Smart Campus แล้วก็ความอยู่อย่างอย่างยั่งยืนกับ Water Campus นะครับต่อเลยครับ อันนี้เราก็จะเป็นลักษณะของการ ออกแบบ อาคารในเบื้องต้นนะครับ ว่ารูปแบบของแคมปัสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะจะเริ่มต้นมาจากคอนเซปต์ที่เป็น เป็น สุริยุปราคาของรัชกาลที่สี่นะครับ แล้วก็เป็น pathway ของการเคลื่อนดาวต่างๆ แต่ว่าออกมาเป็นกลุ่มของฟังก์ชัน สาม ฟังก์ชันหลักก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโรงเรียนเตรียมวิศวะ แล้วก็เรื่องของ มหาเป็นอาคารที่เป็นมหาวิทยาลัยที่จะจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น common space ซึ่งซึ่งหลาย ๆ คณะสามารถจะเข้ามาใช้ได้เป็นอาคารเรียนรวมนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คือภาพที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ว่าภาพของเราเนี่ยเราจะเป็น
อืม
เราจะเป็นภาพของ destination ได้ยังไง หน้าต่อไปเลยครับ เราจะเห็นตัวแคมปัสที่วางตั้งอยู่ ใกล้แม่น้ำบางปะกงนะครับ ก็จะมี นะครับ เป็นอาคารสามหลังเป็นรูปทรงกลมเปิดขอบตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับ
สวยนะ
ก็จะเป็นลักษณะ
สถาบันการสร้างชาติ
ครับเชิญต่อไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการวางการใช้งานในอนาคตซึ่งนะครับต่อไปเลยครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นทัศนียภาพของขอบกลางตรง ของอาคารเรียนรวมนะครับ แล้วก็เป็น International Exchange Center นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ของการเชื่อมสัมพันธ์กับอุตสาหกรรม แล้วก็เรื่องของการเรียนของนักศึกษาที่สัมพันธ์กับอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับ ต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพของทัศนียภาพในส่วนต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนที่ เราไม่ได้มองอยู่นะแค่จุดเริ่มต้นจากทั้งหมดนะครับ เราก็อยากจะก้าวไปร่วมกันกับชุมชน อยากจะพาชุมพา แคมปัสของฉะเชิงเทราของสจลเนี่ย เดินหน้าต่อไปให้ถึงถึงเป้าหมายที่ขับเคลื่อนต่อไป ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ก็เป็นภาพที่เราสร้างเราศึกษาจากข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐาน